แสงธรรมนำทางสำหรับคนที่มืดบอด มองไม่เห็นทางเดิน รู้สึกชีวิตตันและเป็นทุกข์ สวัสดีครับ คุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่าน ที่ติดตามรับชมภูริฟิล์ม คลิปนี้นะครับ ผมจะมาพูดคุยในเรื่องของแสงธรรมนำทางสำหรับคนที่มืดบอด มองไม่เห็นทางเดิน รู้สึกชีวิตตันและเป็นทุกข์ ซึ่งในเรื่องนี้ครูบาอาจารย์ท่านให้ข้อคิดเตือนสติว่า การที่เราจะมีแสงสว่างในตนเองได้นั้น เราจะต้องเป็นคนที่รู้ในคุณค่าของเสียงธรรม เป็นผู้รู้ค่าในธรรมที่ได้ยินได้ฟัง และรู้ค่าโดยการนำเอาธรรมนั้นไปประพฤติปฏิบัติตาม ซึ่งหากเราทำได้อย่างนี้ แสงสว่างก็ย่อมจะเกิดขึ้นในตัวเรา เกิดขึ้นในดวงจิตเรื่อยๆ จนกว่าเราจะได้พบกับความพ้นทุกข์ ซึ่งก็เปรียบดังเช่น แสงอาทิตย์ที่ให้แสงสว่างกับโลก ให้เราได้ประกอบกิจการงานต่างๆในแต่ละวัน และแสงธรรมนี้ก็ให้แสงสว่างกับดวงจิตของเรา ทำให้ดวงจิตของเราไม่เดินหลงทาง ไม่มืดบอด ไม่อับจน เพราะหากใครก็ตามที่ได้รับแสงสว่างจากดวงอาทิตย์แล้ว แต่กลับเอาความสว่างนั้นไปทำในสิ่งที่ไม่ดี คือในแต่ละวันได้นำเวลาที่มีอยู่ไปสร้างแต่กรรมชั่ว สิ่งที่ทำไปนั้นก็ย่อมจะไม่เกิดประโยชน์ให้แก่ตนเอง หรือบางคนได้รับแสงสว่างในหนึ่งวัน แต่ก็ไม่ยอมทำอะไรเลย ไม่คิดที่จะสร้างกรรมดี ไม่ยอมทำอะไรสักอย่างที่เกิดประโยชน์ ยังคงแน่นิ่ง ไม่สนใจกับแสงสว่าง แบบนี้ชีวิตก็จะไม่ได้อะไรเลยครับแสงสว่างในจิตนี้ก็คือเสียงธรรมที่จะส่องทางให้แก่ดวงจิตได้เดินทาง ซึ่งการเดินทางของกายนั้นก็อาจจะต้องเดินด้วยเท้า หรือด้วยรถราตามยุคสมัย แต่การเดินทางของจิตคือในแต่ละวัน แต่ละวินาทีที่จิตจะดำเนินไปตามกาลเวลา การเดินทางของจิตนี้ก็คือพฤติกรรมและการกระทำ ซึ่งทุกๆการกระทำของเรา ทุกๆเวลา ก็คือการเดินทางของจิต ฉะนั้นดวงจิตใดก็ตามที่ไม่มีแสงธรรมนำทางในการเดินทาง จิตดวงนั้นก็อาจจะมืดบอด คือมองไม่เห็นทางเดิน จนรู้สึกชีวิตตันและเป็นทุกข์ ส่วนความมืดบอดนี้ก็อาจจะทำให้เราเดินหลงทาง คือไปประพฤติชั่วกระทำชั่ว จนก่อให้เกิดความทุกข์ขึ้น ดังนั้นดวงจิตใดก็ตามที่มีแสงสว่างในเสียงธรรมนำทางแล้ว เมื่อประพฤติปฏิบัติตามแสงสว่างนั้น ก็จะสามารถส่องสว่างให้กับตัวเองได้ หรืออาจจะพบกับความพ้นทุกข์ แต่หากใครก็ตามที่ได้ยินได้ฟังธรรมมามาก แต่ไม่เคยนำไปประพฤติปฏิบัติเลย คนคนนั้นก็ยากจะพบกับแสงสว่าง ถึงแม้จะฟังมามากก็ตาม แต่ถ้าใครที่มีความปรารถนาที่จะนำธรรมที่ได้ยินได้ฟัง ไปประพฤติปฏิบัติ ถึงแม้จะประพฤติปฏิบัติวันละนิดวันละหน่อย แสงสว่างก็ย่อมจะก่อเกิดขึ้นในจิต เพราะการประพฤติปฏิบัติธรรมนี้จะทำให้จิตของเราสว่างไสว ไม่มืดบอดและไม่หลงทาง ชีวิตก็ย่อมจะมองเห็นปลายทางของการสิ้นสุดแห่งการเดินทางของจิต นั่นก็คือความพ้นทุกข์ครับ ส่วนใครก็ตามที่มีแสงสว่างในจิตแล้ว เขาก็จะมีความรู้ความเข้าใจ และมองเห็นสรรพสิ่งทั้งหลายที่มีอยู่ตามความเป็นจริงได้ และเมื่อรู้เข้าใจตามความเป็นจริงแล้ว ก็จะถอดถอนความทุกข์ ความยึดติด ความลุ่มหลงต่างๆ ออกจากตัวตนไปได้ และความพ้นทุกข์ก็จะเกิดขึ้น เพราะเข้าใจตามความเป็นจริง แต่แสงสว่างนี้จะเกิดขึ้นในดวงจิตของเราได้นั้น มันก็แล้วแต่การประพฤติดีปฏิบัติดีของเราด้วย ซึ่งใครก็ตามที่ประพฤติดีปฏิบัติชอบ ก็จะยิ่งชำระล้างกิเลสตัณหาได้มาก เพราะเหตุของเงาแห่งความมืดที่บดบังดวงจิตที่ทำให้จิตดวงนี้มืดบอด ก็คือกิเลสตัณหา ดังนั้นยิ่งเราชำระล้างเงามืดได้มากเท่าไหร่ เราก็จะยิ่งเจอกับความสุขมากขึ้นเท่านั้น เพราะกรรมและกิเลสตัณหาต่างๆมันจะหลุดออกไปจากการที่เราได้ทำดีนั่นเอง และการทำดีนี้เราก็สามารถจะทำได้หลายรูปแบบ ขอให้เราหมั่นทำดีอยู่ตลอดเวลา ยิ่งถ้าเราทำอยู่สม่ำเสมอ ความดีก็จะมากขึ้นเรื่อยๆ แสงสว่างของชีวิตก็จะมากขึ้นตามไปด้วย เพราะความดียิ่งเราทำมากเท่าไหร่ มันก็จะมีหนทางที่สว่างไสวให้เราเดินมากขึ้นเท่านั้น แต่การทำความชั่ว คือการสร้างความมืดให้แก่จิตใจของตนเอง ยิ่งทำมากเท่าไหร่จิตใจของเราก็จะยิ่งมืดบอดมากเช่นเดียวกัน และเมื่อจิตมืดบอดมากๆ เราก็จะหาทางเดินให้แก่จิตไม่ได้ สุดท้ายบางคนก็อาจจะถึงกับฆ่าตัวตาย แล้วต้องไปชดใช้กรรม ส่วนบางคนก็หาความสุขไม่ได้ เพราะเลือกทำแต่ความชั่ว ชีวิตจึงมีแต่เงาแห่งความมืดครับ ฉะนั้นเมื่อเราได้ฟังธรรมแล้ว ก็จงนำไปประพฤติปฏิบัติ เพราะการที่เราได้ยินได้ฟังธรรม แต่ไม่ประพฤติปฏิบัติตาม มันก็ไม่เกิดค่าเกิดประโยชน์อะไรกับเรา ซึ่งก็เปรียบเสมือนข้าวปลาอาหารที่มันน่าอร่อยน่ากิน และมีประโยชน์ต่อร่างกาย แต่ถ้าเราสักแต่ว่าเห็น เราไม่ได้กินไม่ได้ลิ้มรส ความอร่อยก็จะไม่ก่อเกิดขึ้นในเรา รสชาติของมันเป็นแบบไหน เราก็จะไม่รู้ ความอิ่มก็จะไม่มี ไม่เกิดขึ้นในเรา เราก็คงจะหิว ทรมานอยู่อย่างนั้น และประโยชน์ของอาหารก็จะไม่ก่อเกิดในกายของเราเช่นกัน ฉันใดก็ฉันนั้น การที่เราได้ยินได้ฟังเสียงธรรม แต่เราไม่นำไปประพฤติปฏิบัติตาม เราก็ย่อมไม่รู้ว่า การที่เราปฏิบัติตามธรรมข้อนี้ เป็นแบบไหน ได้ประโยชน์อะไรรู้สึกอย่างไร ซึ่งไม่ก่อให้เกิดประโยชน์ในตัวเรา ดังนั้นในแต่ละวัน เราจะต้องหมั่นฝึกฝนตน หมั่นประพฤติดีปฏิบัติดีตามธรรม ตามคำสั่งสอนของพระพุทธองค์ อย่างน้อยก็ให้ได้วันละนิดวันละหน่อยก็ยังดี ดีกว่าเราไม่ลงมือทำเลย ซึ่งทำคำสั่งสอนของพระพุทธองค์นั้นก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนมากมาย เพราะแค่เราจำศีลข้อห้ามต่างๆได้ ว่าข้อใดที่เราทำแล้วผิดศีลก็แปลว่าเราได้ลงมือทำไม่ดีแล้ว หรือเราบกพร่องในธรรมคำสั่งสอนแล้ว แต่ถ้าเรารักษาศีลได้หนึ่งข้อ ก็เท่ากับเราทำตามธรรมคำสั่งสอนได้หนึ่งอย่าง แต่ถ้าเรารักษาศีลได้สองข้อ หรือมากขึ้นเรื่อยๆ ก็แสดงว่าเราทำความดีได้เป็นลำดับ เพราะศีลนี้เป็นสิ่งที่ตีกรอบให้เราอยู่ในขอบเขตของการทำดี ฉะนั้นใครที่มีศีลก็จะทำตามทำได้ง่าย เพราะธรรมะก็คือสิ่งที่สอนให้เราทำความดีอยู่ในกรอบของความดี และความดีที่เราทำนี้ก็จะหนุนนำจิตของเราให้รู้แจ้ง ให้เข้าใจตามความเป็นจริง เห็นธรรมชาติทุกอย่างเป็นไปเช่นนั้นอย่างนั้น แล้วเราก็จะก่อเกิดการปล่อยวาง ก่อเกิดความสุขในใจ จิตของเราก็จะพบกับความพ้นทุกข์ ดังนั้นค่อยๆเริ่มต้นจากการรักษาศีล ค่อยๆปรับเปลี่ยนทีละนิดวันละหน่อย หมั่นคิดดีทำดีและพูดดี แล้ววันหนึ่งเราก็จะหลุดพ้นจากความทุกข์ไปได้ครับ ขออนุโมทนาบุญและกราบขอบพระคุณครูบาอาจารย์ทุกท่านที่ให้คติธรรมและข้อคิดในการดำเนินชีวิต และขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่มีส่วนร่วมในการจัดทำคลิปนี้ และรับชมคลิปนี้สาธุครับ